สวัสดีนะคะ ขับรถชมวิวนะคะป้าอ้อมนะคะ ดูวิวของประเทศอังกฤษวันนี้มีแดด
Should be this colour.
บ้านบนหุบ ทางแคบมากนะคะ ประเทศอังกฤษ มาชมต้นไม้เขียวชุ่มนะคะ กับถนนหนทางเล็กๆ นี่นะคะ ประเทศอังกฤษ summer วันนี้มีแดดนิดหน่อย จอกก็เลยออกมาหาดู ต้นไม้จะไปปลูกนะ ป้าอ้อมก็เลยถ่ายวิวข้างทางให้ดูนะคะ ประเทศอังกฤษสวยๆแถบนี้ส่วนมากก็จะเป็นอิฐมอญนะคะ อิฐแดง ก็อยู่ใกล้ๆแถวหมู่บ้านป้าจะอิฐแดง คือทางช่องแคบมะละกาเนี่ยนะสวย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอิฐแดงแต่จะเหมือนใหม่ ประเทศอังกฤษก็ยังอนุรักษ์กลับมา reuse ของเก่า มีหลายอย่างที่เขาชอบเก่าๆ ดอกไม้ข้างถนนนะคะ มาดูต้นไม้ว่ามีอะไรสวยบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง
They're nice.
วันนี้จะมาชอบดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นกระถางกระถางนี่กระถางละ18 ปอนด์นะคะ 18 ปอนด์นี่เป็นเงินไทยนี่กี่บาทแล้วนะ ปอนด์หนึ่งก็40 บาทนะคะ10 ปอนด์ก็400 This one 10 pound เลยระเบิด400นะคะเนี่ย You look flower for put in the what you think good you choose yourself. That's one ก็โอเค yeah. Take some that's one and okay and here.
เนี่ย This every year you put there, they good. What flower there?
These ones, we never have these.
Oh, you never have.
No.
I think have. I not remember นะ โอ้ยอันนี้มันจะดอกพุทธรักษาบ้านเราเลยนะ เหมือนดอกบ้านเรา เมืองไทยนะคะ จะมีแบบสีต้นสีแดงเลย ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง How much for one?
£2.25.
Oh, expensive นะ
Yeah. Well, these ones are the flowers that go on and on and on.
น่าจะ buy some behind you.
Yeah, petunias.
Some here little bit. Some here, some the red one.
Yeah. If I knew how much they were, it would help.
Limit 30 pound something. 30 pound for two box. นี่ผม นี่นะคะ มันเยอะมากเลยนะคะ เข้าไปทางไหนนะ ร้านดอกไม้ แต่อันนี้ป้าจะไปปลูกหน้าหมู่บ้านคือ ปลูกให้ชาวบ้านเขาไม่ได้ปลูกในบ้านตัวเอง คือฟักเงินกระเป๋าตัวเองเนี่ย ทำเพื่อสิ่งส่วนรวม มีจิตอาสานะคะป้าอ้อมมีจิตอาสา อันนี้มันก็จะเหมือนดอกเบญจมาศบ้านเรา พอถึงเวลาขึ้นมาก็ดอกไม้ก็สวยๆ มันจะเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวจะไปดู อันนี้ก็จะส่งกับ พวก Garden Center เลย ที่มิวบุ๊ก อันนี้เราเขาไม่ให้เราเข้าไปนู้นก็จะขายส่งพวก Port Garden Inside very lovely flower นะ
Yeah. I looked at it this morning and thought I'll take you home if you're still here.
อันนี้ก็จะมีของขาย พวกผักสวนครัวนะคะ ถ้าคนไม่ได้เพาะ เดี๋ยวจะเอาอะไรไปดีเนาะสัก เมื่อกี้นี้ซื้อถั่วนั้นไป มีแตง มะเขือพริกแต่ปลูกยากมากเลยนะ ปลูกแล้วไม่ค่อยได้กินนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันหนาว อากาศมันเย็น กลางคืนน่ะ เนี่ยพริกเหมือนคล้ายๆพริกจินดาบ้านเรา
That is the last one.
3 ปอนด์นะ
Compost for £6 at the top there. You've got an £8
กุหลาบหนู
You've got an £8 heating under your compost.
Yes, we have.
And then you've got 4 cord lines at 15. 3 hydrangeas at 6. You've got another heating
แค่นี้นะคะกับบรรยากาศสวนนะคะ ที่ป้าอ้อมพามาชมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
We've done the heating.